สคริปต์ 500 คำเกี่ยวกับภายนอกของ Chevrolet Silverado EV 2026 แปลไทย ขอแนะนำ Chevrolet Silverado EV 2026 รถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่พลิกโฉมวงการรถกระบะด้วยดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและทรงพลัง เป็นการยกระดับความคลาสสิกของแบรนด์ Chevrolet ด้วยการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความทันสมัย ด้านหน้าของ Silverado EV 2026 มาพร้อมกระจังหน้าทรงปิดแนบสนิทแบบไม่มีช่องอากาศ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้า เพิ่มความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ และช่วยลดแรงต้านขณะขับขี่บนทางหลวง ไฟหน้าแบบเลดเรียวยาวทรงเรียบหรูเชื่อมต่อกันเป็นแนวนอน เพิ่มความล้ำสมัยและโดดเด่นในทุกมุมมอง ด้านล่างมีแผงกันกระแทกขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกบึกบึนและพร้อมลุยทุกสภาพถนน เส้นสายด้านข้างของตัวรถคมชัดและกล้าแกร่ง สะท้อนความทรงพลังของรถกระบะเต็มรูปแบบ ผสานกับซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยดีไซน์ล้ำอนาคตที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและมั่นคง สีภายนอกมีให้เลือกหลายเฉดสีทั้งแบบด้านและแบบเงาเพื่อรองรับความชอบที่หลากหลายของผู้ใช้ โดยเฉพาะสีฟ้าเมทัลลิกและสีเงินไทเทเนียมที่สะท้อนความหรูหราแต่ยังคงความสปอร์ตอย่างลงตัว ด้านท้ายของ Silverado EV 2026 มาพร้อมกับไฟท้ายเลดรูปทรงตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์และสามารถมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน ฝาท้ายแบบมัลติเฟล็กสามารถปรับใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของหรือใช้งานเป็นโต๊ะชั่วคราวในไซต์งาน ในด้านของประสิทธิภาพภายนอก Silverado EV 2026 ถูกออกแบบบนแพลตฟอร์ม Ultium ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ GM ทำให้ตัวถังมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแรงสูงสุด บอดี้ถูกออกแบบให้มีความทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ด้วยวัสดุผสมพิเศษและโครงสร้างที่แข็งแรง แชสซีมีความสูงที่สามารถปรับระดับได้ ทำให้รองรับการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ในด้านมิติภายนอก Silverado EV มีขนาดใหญ่กว่ารุ่นเดิมเล็กน้อย เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งด้านการพาณิชย์และไลฟ์สไตล์ ความยาวและความกว้างถูกออกแบบมาให้สมดุลกับความจุของกระบะท้ายและความมั่นคงในการขับขี่ ประวัติศาสตร์ของ Silverado เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1999 และในปี 2026 นี้ถือเป็นครั้งแรกที่รุ่น EV เต็มรูปแบบได้ออกสู่ตลาดด้วยดีไซน์ใหม่ทั้งหมดแต่ยังคง DNA ความแข็งแกร่งไว้เช่นเดิม Chevrolet Silverado EV 2026 คือคำตอบสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะไฟฟ้าที่ไม่เพียงแต่ทรงพลัง แต่ยังมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ล้ำสมัย โฉบเฉี่ยวและพร้อมลุยไปกับคุณในทุกเส้นทาง